สวัสดีค่ะนะคะผู้ชมนะคะแอดมินนะคะเอื้อยเขียวนะคะ เราก็มาดูกันนะคะว่ามีเซียนไดเนียเขานะคะเซียนใบเขาเต็มๆนะคะตัวกับ89ตัวเจาะนะคะ แนวทางนะคะสูตรหวยลาว
ค่ะสวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะเราก็มาต่อกันนะคะแนวทางหวยลาวนะคะสูตรหวยลาวงวดวันที่12ตรงกับวันพุธนะคะ หวยลาวงวดที่ผ่านมานะคะเรามาดูกันว่ามีเซียนไหนนะคะเข้าบ้าง เซียนใบเข้าอีกแล้วนะคะผู้ชมเข้าต่องวดนะคะของเซียนใบตัวเจาะด้วยนะคะ สูตรหวยลาวนะคะของแอดมินนี่กับเข่าตัวนี้เนาะมันก็ เขาเลขเด่นมาค่ะผู้ชมโอ้ยบ่เข่าจ่อยนะคะเจาะ86แล้วก็086เด่น8ก็เด่น6นะคะ ของเซียนใหม่ของพ่อเฮงนี่กับเข่านะคะผู้ชม ของเซียนใหม่มาดูของเซียนใหม่ก่อน โอ้เข่าตัวกลับ ของเซียนใหม่นะคะเด่น8รอง7นะคะเพิ่นเจาะ86 87นะคะ ตัวกัน89นะคะผลที่ออกก็คือ98นะคะ เลขเด่นพ่อเฮงหลักหน่วยเขาหลัก8นะคะเด่น8ก็เด่น0เขาเด่น8นะท่านผู้ชมเนาะนะคะมี8กับ0 2ตัวนะคะ แล้วก็ของเซียนโอ้ยของเซียนใบ ของเซียนใบ สุดยอดนะคะเด่น8เด่น8รอง6นะคะเข้าตัวเจาะตัวกลับ89นะคะ98 89นะคะเข้าตัวเจาะเพิ่นเนาะสีแดงๆนะคะ อ่ะก็24คนที่ออกชุด6ตัว3486ไม่เข้านะคะเข้าตัวเด่น เราก็รอเซียนใบสูตรของแต่ละเซียนก่อนเนาะนะคะ อันนี้ก็เป็นสูตรหวยลาวนะคะสูตรหวยลาวนี่ก็ เลขเด่นนะคะเข้าดีนะคะ ที่จะละเพื่อมาเห็นหงเห็นเหี่ยว เลขเด่น เด่น2 73นะคะ ตัวเด่นนะคะเด่น2กับเด่น9เขียนตัวบักใหญ่รถเนาะนะคะ73 6คู่เด่นนะคะ6คู่เด่น 95 79 529 973 295เด่นสุดๆนะคะ295 295 973แนวทางนะคะหวยลาวสูตรหวยลาวนะคะเด่น2กับเด่นเก่านะคะ จับคู่นะคะบนล่างได้เด่น29 73 27นะคะ95 79 53นะคะ3ตัวบนนะคะ529 973 395นะคะท่านผู้ชมก็ ใช้วิจารณญาณนะคะชื่นชอบนะคะก็ตามนะคะไม่ชอบเราก็ผ่านนะคะ เป็นแนวทางสูตรหวยลาวนะคะชุดเด็ดนะคะชุดเด่นนะคะ6คู่เด่นเน้นๆนะคะ29 73 95นะคะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะผู้ชมเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ